คลิปที่สอง มหาสมัยสูตรต่อ หิตาวชิรหัตเทนะสัมมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสสิโน กาลกัญชามหาสิสมาอสุราธานเวคสะวิปัจจุติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหะสตัญจะภะริปุตตานังสเพเวโรจนามกาตนาหิตวาภลิงเสนังอาหุปัฏฐมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมติวะนังอาโปเทวาปฐวีจะ เตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตสถากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุทัมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนตุจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุลกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลกิตานาคาตานิปุรกิตวาอาคูมันทวาลหกาวสุนังวสโวเสโตตะโกปะคาปุรินทโตตะเสเตสตากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุทัมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัทาคูสังภูเทวา ชาละมัคคิสิคาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุปานิพาสิโนวรณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิระอาคูอาคูวาสวาเนสิโนตเสเตสตทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุทัมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัมมนามหาสัมมนามานุสามานุสุตตมาคิทาปสุสิกปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสสิโนตเสเตสตากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทัมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคานาสาสหะอุทาตขยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารคชาปิสกาจายสัสสิโนธนะยังอาคาปชุโนโยติสาอภิวัสติตเสเตสตากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุทัมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามาคัตตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสธาจุตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาทัสเสเตสสตากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุทัมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสั เทเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหะปวุฒาชาติมัคคิลังโอคาตินามานาสวังทักเคโมคตะลังนาคังกันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิ มะโตสหะสนังกุมโลติโสจะโสปะคาสมิติงวนังสหัสสะพระมาโลกานังมาพระมาพิธิตติอุปปันโนหิติมันโตปิสมากายโยยะสัสสิโสทัสสิตาอิสราคูปัจเจกวาสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสเปภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนาภิกามิปัสสะกันหาสามันทิยังเอตคันหตาพันธถาลาเคนะพันธามัทุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุนจิตถาโคจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอภิสยิปานินาตรมหัจจะสรังคตวานเพลวังยถาปาพุสโกเมโคธนยันโตสุวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติ สังกุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะภวกิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาทาวเกสัสเนรเตมรเสนาภิกันตาเตวิชานาถะภิกขุโสเตจะอัตตปมะขรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังฆมาพยาติตายสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ จุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตย ธัมมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรมิสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภิลักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสะพรหมชัยปสิทธิภา วันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคคนละตนละนิไสนิไรไสเสนเมโหราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเข้มตนาคีปิศาจภูตกะลีชยชยทุนนิมิตตาโรคีชยชยสิงคีสุทาสานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจัมปามตินาคะกุรคันทกชยชย คัจฉคนนตุรงสุกรภุชงสีอภิคติปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสมนาลีปุณสุทธิโนรดีชยชยสุขามสุขามตีวิชยชยธรณี ธรณีตะเลสตาสุชัยยามชยชยธรณีสามจินสตาชยชยมังคารา รัญญาภาวะเคชยชยวรุณยาเคชยชยลักขเสสุรพุนา ตติชามจยชยพรัมเมนทคณามจยชยราชาติราสาชัยจยชยปัตวิง สัพพังจยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังจยชยมหิสุโร โรหารินเทวาชยชยพัมราสุราโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปะโคจันทิมาราวิอินโทจเวนะเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจักขีวาโยจะปะ จุนโหกุมาโลทัตลัทโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยไอสิโนสาวกาสัพพปาชัยยระ โมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทะสปาโรจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยสุติภวันตุเต เอเตนะโพธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังใจโยปีพุทธัสสะสิริมาโต อายังมาลัสจปาปิมาโตปาราปโยโคสยัมโพธิมันเตปะมุติตาชัยยตถาส พรัมมคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมาโต ปราชโยโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโต ยังมารัสจปาปิมโตปราปโยโคสยัมโพธิม เตปโมติตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเตปโมติตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนตโยปีพุทธสสิริมโต ยังมารัสจปาปิมาโตปรามตโยโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตยังมารัสจปาปิมาโตปรามตโยโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสพรัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักขยนังนันติวัตตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราตปันลังเตสีเสปทวิโภคะเลพิเสเกสาปปทานังอากาปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุ จะสุยิทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานารพันตาเตปทักขิเนเตอัตรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหตสหสัพเพยาติภิ ตุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงทาเนทิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาหุนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเลวสัง ยุตกาเลภวัตสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวารินตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอะระหันตุยะทาระหัง